สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับโปรแกรม Python นะครับเป็นคลิปที่ 3 นะครับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็คือนะครับ7ทหารเสือแห่งอาณาจักร Python นะครับ ตัวอาณาจักร Python นั้นนะครับก็เป็นเรื่องของโปรแกรมที่นิยมใช้นะครับใน ปัจจุบันนะครับ สำหรับ7ทหารเสือนะครับที่ผมจะแนะนำนั้นนะครับก็จะมีนะครับ7รายชื่อดังต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นตัวหลักๆที่ใช้ในงานทางด้าน Data Analysis นะครับ ดังนั้นมันจะไม่ครอบคลุมทุกตัวนะครับผมเลือกเอาเฉพาะตัวที่ใช้งานทางด้าน Data Analysis เป็นหลักนะครับมาแนะนำให้ท่านรู้จักก่อนนะครับที่เราจะเริ่มต้น เกี่ยวกับการใช้ Python นั้นนะครับทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหรือ Data Analysis นะครับตัวแรกก็คือ NumPy นะครับ NumPy นั้นก็คือเหมือนกับอะไรนะ <laughs> ชื่อเหมือน NumPy เหมือนกับไฟไหม้เลยนะครับ ตัว ต่อมาก็คือ Panda Panda นี่เหมือนกับหมีอะไรนะ หมีตัวใหญ่ของชาวจีนนะครับอันนี้ก็คือ Map Matplotlib นะครับ แล้วก็ตัว IPython แล้วก็ Jupyter นะครับท่านอาจจะคุ้นเคยกับตัวไหนบ้างครับก็มี Panda กับ Jupyter นะครับเพราะว่าในคลิปที่ผ่านมานั้นเราใช้ในการเปิดข้อมูลนะครับหรือนำเข้าข้อมูล ต่อมาก็เป็น SciPy นะครับ ตัว Scikit-learn แล้วก็ State Model นะครับมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับผมก็เรียกว่าเป็น7ทหารเสือนะครับสำหรับอาณาจักรของ Python นะครับซึ่งเราจะมาใช้ในงานของ Data Analysis นะครับสำหรับตัวแรกนั้นนะครับ ก็คือตัว Numeric นะครับเรียกว่า Numerical Python นะครับ เรียกชื่อย่อๆว่า NumPy นะครับ มันรวมกันแล้วเป็นชื่อเหมือนกับอะไรนะ <laughs> นำไปสู่ไฟนะครับนะฮะ ตัว NumPy นั้นนะครับใช้ในการคำนวณเชิงคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ดังนั้น เรียกว่าถ้าพูดถึงตัว NumPy นั้นก็เหมือนกับเราเรียนระดับประถมนะครับระดับประถมก็คือ เรียนเกี่ยวกับตัวเลขการจัดเรียงนะครับเป็นการคำนวณพื้นฐานนะครับ แล้วก็ช่วยจัดการข้อมูลนะครับ ให้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพนะครับอ่านและเขียนชุดข้อมูลนะครับดังนั้นตัวนี้เป็นพื้นฐานนะครับหลักๆของโปรแกรมทางด้านคณิตศาสตร์ใน Python นะครับตัวต่อมาก็คือ Panda นะครับ Panda ชื่อเหมือนกับ มี Panda เลยนะครับ แต่ที่มานั้นก็คือ Panel Data ครับ Panel Data นะเขาตัดตัว EL ออกแล้วก็เติม DA จาก Data เข้ามานะครับ ก็เป็น Panda นะครับ ทีนี้ตัว Panda นั้นทำงานทางด้านโครงสร้างและข้อมูลในระดับสูงนะครับ ต่อยอดจากการทำงานของ NumPy ซึ่ง ตัว Panda เองก็จะช่วยในการจัดการข้อมูลที่มีความยืดหยุ่นกว่านะครับ ก็จะเรียกว่าถ้าเป็น Panda นั้นก็จะเป็นระดับประถมจากประถมเป็นมัธยมนะครับ ก็คือ ใช้ โดยรวมๆแล้วก็คือใช้ในการเตรียมตัวแปรทำสะอาดข้อมูลนะครับ หรือ Data Cleaning Data Preparation นะครับ อันนี้จะถูกใช้เยอะมากนะครับสำหรับตัว Panda นะครับ ในขณะที่NumPy นั้นก็จะเป็นการคำนวณนะครับแบบเบสิกพื้นฐานนะครับ ซึ่งจำเป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นนะ <laughs> ทีนี้นะครับตัวต่อมานั้นนะครับที่เราจะพูดถึงตัว Matplotlib นะครับ ตัว Matplotlib ตัวนี้นะครับน่าจะชื่อให้สั้นกว่านี้นะ เพราะว่าธีมของ Python นั้น ต้องการที่จะใช้คำสั่งที่สั้นๆ ง่ายๆนะครับ อันนี้ มี 3 ตัวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ใช้ประโยชน์ในการ ทำกราฟครับทำแผนภูมิรูปภาพต่างๆนะครับ กราฟเส้นกราฟแท่งนะครับ รูปภาพรูปทรงลักษณะต่างๆ ไปจนถึงกราฟย่อย กราฟย่อยก็คือมีการกราฟหนึ่งมีกราฟย่อยๆ หลาย ๆ ตัวนะครับ แบ่งแกนหรือเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าพอกราฟย่อยๆ มีหลายกราฟนั้น มันสามารถใช้เปรียบเทียบได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมทำในสมัยก่อนเนี่ย ผมก็จะทำกราฟหลาย ๆ กราฟ แล้วเอามาบีบให้เล็กลงนะครับ เป็นคล้ายๆ ลักษณะนี้นะครับ กราฟทางด้านสถิติต่างๆนะครับ รวมไปจนถึงแผนภูมิวงกลมต่างๆ ก็จะใช้ตัว Matplotlib นะครับทีนี้ ท่านอาจจะไม่เห็นภาพนะ ผมก็ คิดว่านะครับเราควรจะรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยนึงนะครับ ตัว Matplotlib นะครับนี่คือตัว Matplotlib นะครับ ก็คือตัวแพ็กเกจหนึ่งนะครับที่ ถูกนำมาใช้ใน Python นะครับถ้าเกิดเราดูนะครับ อันนี้เป็นลายกราฟนะครับ ลายกราฟ bar graph นะครับ ตัว marker นะครับ จะเห็นว่ากราฟสวยๆนะครับ ตัว Python ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างกราฟที่รันในแพ็กเกจของตัว Matplotlib นะครับ lib นี่น่าจะมาจาก library นะครับ ตัว Mat นี่น่าจะคณิตศาสตร์ ตัว plot นั่นก็คือกราฟนะครับก็จะสื่อให้เรานะครับ กราฟมีหลายรูปแบบเลยนะครับ curve with error graph band นะครับ อันนี้ ก็น่าสนใจครับ อันนี้เป็นแบบกราฟปกตินะครับ มีการพอดกราฟด้วยนะครับ กราฟแท่งกราฟอะไรนะครับ จะเห็นว่ามีหลายรูปแบบของกราฟให้เราได้เลือกใช้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ภาพเป็น image contour กับ รูปภาพเกี่ยวกับอันนี้เหมาะทางด้านภูมิศาสตร์เหมือนกันนะครับ นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกราฟต่างๆ จะเห็นว่า ตัวต่อมาก็คือ subplot นะครับ แล้วก็แกนจะเห็นเป็นแกนย่อยๆนะครับ กราฟย่อยๆ แล้วตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้เปรียบเทียบกันนะครับว่า สถานการณ์แบบนี้กราฟแบบนี้นะครับ เปรียบเทียบกันแล้ว เกิดองค์ความรู้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เหมาะที่จะนำมาใช้ในงานนะครับ การนำเสนอแบบ single graph อย่างเงี้ยบางทีมันก็จะให้แค่มิติเดียวนะครับไม่ให้มิติเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ ถ้าเกิดมันมีเปรียบเทียบหลาย ๆ กราฟ อย่างนี้มันก็จะทำให้เรานะสามารถ compare กันระหว่างเหตุการณ์ต่างๆ หรือกราฟต่างๆได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะกราฟ มีกราฟ ตัวต่างๆ ให้เราได้เลือกนะครับ แล้วก็มีตัว statistic graph นะครับต่างๆ พวก percentile นะครับ box plot ก็มีให้นะครับดังนั้นท่านก็สามารถที่จะใช้ตัว Python นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับ ไม่ได้น้อยหน้ากับตัวกราฟอื่นๆเลยนะครับไม่น้อยหน้ากว่าโปรแกรมสถิติตัวอื่นๆเลย เพราะว่าผมดูแล้วนะครับ กราฟิกนะครับเกี่ยวกับกราฟเนี่ยก็ นะด้วยแพ็กเกจนี้นะครับ ก็ทำให้การวิเคราะห์ใน Python นั้น ถือว่านะครับเทียบได้กับสถิติตัวอื่นๆนะครับ ไม่น้อยหน้านะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่อื่นบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือMatplotlib นะครับที่ผ่านมานะครับ เป็นทหารเสือตัวที่ 3 นะครับดังนั้นนะครับมาดูทหารเสือตัวที่ 4 ตัวที่ 4 เนี่ยก็คือ IPython กับตัว Jupyter นะครับ ตัวนี้เน้นในระบบปฏิบัติการนะครับ ก็คือช่วยให้เราทำงานกับ Python ได้ดีขึ้น ช่วยให้ผู้ใช้สื่อสารกับ Python ได้ สะดวกขึ้นนะครับแม้ว่าไม่ช่วยในเรื่อง Data Analysis นะครับ แต่ก็ช่วยในการประมวลผลทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น ดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นตัวสื่อกลางหรือการจัดการการบริหารทำให้การวิเคราะห์ใน Python นั้นสามารถทำงานได้ราบรื่นทำงานได้เร็วนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นทหารเสือตัวที่ 4 ครับ ตัวนี้เป็นเกี่ยวข้องกับการคำนวณเชิงคณิตศาสตร์เชิงตัวเลข การแก้สมการเชิงอนุพันธ์ การทำงานทางด้านพืชคณิตศาสตร์ เชิงเส้นนะครับ พืชคณิตเชิง พูดแล้วติดพันลิ้น <laughs> พูด เป็นการทำงานทางด้านพืชคณิตเชิงเส้นนะครับ แล้วก็เป็นการ แยกองค์ประกอบทางด้านเมทริกหรือหารากสมการทางคณิตศาสตร์ หรือตัวเลขต่างๆนะครับ อันตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการคำนวณนะครับ ซึ่งช่วยให้เรา วิเคราะห์ Data Analysis นั้นนะครับจำเป็นต้องพึ่งพวกนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างตัว สมการ regression หรืออะไรพวกนี้ก็ต้องพึ่งพวกนี้ในการที่จะคำนวณนะครับ ตัวทหารเสือตัวที่ 6 นะครับ เรียกว่า scikit-learn นะครับ ตัวนี้ก็มี classification ก็คือการจำแนกการตัดสิน ก็คือคล้ายๆพวกกับอย่างเช่น logistic regression นะครับ ที่วิเคราะห์เพื่อจำแนกการตัดสินใจของคน ในลักษณะนี้ก็ถูกจัดอยู่ใน classification นะครับ หรือจะเป็น regression นะครับ เป็น clustering clustering พวกนี้ก็จะเป็นพวกอะไร การจำแนกกลุ่มนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น อย่างเช่นพวก PCA นะครับ หรือพวก dimension reduction ก็จะเป็นพวก factor analysis นะครับหรือ model selection อันนี้ก็จะเป็น advanced ขึ้นมา แล้วก็รวมไปจนถึง data processing pre-processing ก็คือเตรียมข้อมูลก่อนที่จะวิเคราะห์นะครับ อันนี้ก็คือเริ่มต้นที่จะเริ่มเป็นสถิติแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาช่วยทางด้าน advanced ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแบบ พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ ที่จะต่อยอดมาใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวที่ 7 นั้นเป็น stat model นะครับ ก็เริ่มเลย regression model นะครับ ANOVA time series analysis แล้วก็พวก non parametric แล้วก็ visualization of statistic model result อันนี้ก็คือลักษณะช่วยทำกราฟนะครับ หรือ ประมาณพวกทำกราฟ หรือการทำเอา ผลของการวิเคราะห์ทางด้านสถิตินั้นมาสื่อให้เราได้ดูได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือ 7 ทหารเสือนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัวอื่นๆบ้างนะครับผมเรียกว่าเป็นพลพรรคอื่นๆ ในการทำงานของ Python นะครับ ก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เน้นหนักทางด้าน Data Science นะครับผมก็เอารายชื่อมาให้ท่านเพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่กล่าวเอ่ยนะครับ ก็คือหมายความว่าลองนะครับลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับว่า พวกนี้สามารถใช้ประโยชน์อื่นๆได้ในงานทางด้านอื่นๆ อาจจะเป็นทางด้านพวก AI พวก Machine Learning นะครับ อันนี้พวกนี้จะมีประโยชน์ แต่ว่าถ้าเกิดทางด้าน Data Analysis ก็จะเป็น 7 ทหารเสือที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็ขอสรุปนะครับ ตัวแพ็กเกจใน Python นั้นมันมีเยอะแยะนะครับ เวลาเราลงนั้นอาจจะลำบากนะครับ เราสามารถลดขั้นตอนได้โดยติดตั้ง Anaconda นะครับ ซึ่งตัว Anaconda นั้นจะรวมเอาแพ็กเกจต่างๆนะครับ เยอะมากนะครับ เป็นนับร้อยนะครับ นับร้อยแพ็กเกจที่จะใช้กับ Python นั้นมาอยู่ในรูปแบบเดียวกันนะครับ ดังนั้นเวลาติดตั้ง Anaconda เนี่ยเขาต้องการพื้นที่เยอะมากครับ ราวๆ2กิกะไบต์นะครับดังนั้นท่านที่ต้องการสะดวกในการติดตั้งเพื่อที่จะไม่ให้ตั้งไปลงแพ็กเกจต่างๆ ที่มันอะไรครับมากมายนะครับ อย่างเช่น7แพ็กเกจเมื่อกี้เนี่ยเราก็ลงตัว Anaconda ก็จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัว แพ็กเกจทั้ง 7 นั้นก็จะเป็นแพ็กเกจหลักที่จะใช้สำหรับงาน Data Analysis นะครับที่กล่าวมาข้างต้น แพ็กเกจอื่นๆก็มีประโยชน์ครับ เราไว้ค่อยมีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมนะครับ การติดตั้ง Anaconda นั้นก็อย่าลืมอัปเดตด้วยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน 2 ช่องทาง ผ่านทาง YouTube ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ และ Facebook ใช้ชื่อเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ